สวัสดีครับผมชื่อธนัญชัยไกรเทพนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับ ผมก็เรียนที่ราชภัฏบ้านสมเด็จเรียนเอกดนตรีสากลครับตอนนี้ก็อยู่ปี 4อายุก็21กว่าๆครับ ตอนนั้นอยู่สักม.4 สักอายุ16นะครับเห็นพี่ป๊อปเดอะซันนะครับชอบมากชอบวงหินเหล็กไฟตอนนั้นอยู่ใต้ก็หินเหล็กไฟดังมากก็แกะโซโล่เพลงเขาเนี่ยแกะกับหูก็ยากมากเลยนะครับ รู้สึกว่าอยากมายังไง อยากมาหาเพื่อนตอนนี้ว่าเพื่อนเขาเล่นกันถึงไหนแต่เนี้ยวันนี้เราเล่นแต่เป็นวงก็รู้สึกดีครับได้ประสบการณ์ได้หลากหลายเลยครับวันนี้รอบชิงก็ผมจะแสดงสิ่งที่ผมเป็นอยู่ให้เต็มที่ครับ